FC น้องลีโออาทิตย์นะคะ เมื่อกี้คุณย่าไปดูไมค์หมดหนี้ทีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะเนาะ วันนี้คุณย่าก็ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ได้คุยกับ FC แม่ๆ นะคะ ก็ทักทายกันมาเด้อ ทักทายคุณย่ามา คุณย่าจะได้รู้จักนะคะ ผัดสะตอ ผัดสะตอนะคะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ อาจจะขึ้นไลฟ์สดคุยกับแม่ๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็ไปดูไมค์หมดหนี้ที่น้องไรอันร้องเพลงอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวคุณย่าไปดูอีกนะคะ หอมฉุนแล้วนะคะ พอแล้ว ผัดสะตอ ผัดสะตอนะคะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะแม่ๆ จ๋า ปรุงแล้ว ปรุงแล้วนะคะ สะตอ ผัดสะตอนะคะ ปิดไฟพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว อร่อยไหมเอ่ย เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะคะเนาะ อร่อยไหม อร่อย กินตรงหมูใช่ไหม อร่อย อร่อยค่ะแม่ นี่เดี๋ยวเราเจอกัน
ค่ะแม่ๆ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ผัดสะตอ ผัดสะตอใส่หมูนะจ๊ะ ร้อนๆ หอมๆ นะจ๊ะ คุณย่าแกงผักนะคะ แกงผักชะอมนะคะ ผักข่านะคะ คนใต้เขา เอ้ย คนอีสานเรียกผักข่า นี่นะคะ น่ากินมากเลย หอมฉุนเลยนะคะ มากินด้วยกันเด้อ ผักสะตอ ผัดสะตอนะคะ แม่ๆ นะคะ ลูกชายลีโออาทิตย์ เดี๋ยวคุณย่าจะไปดูไมค์หมดหนี้นะคะ เสี่ยงโชคนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ